เชฟน้อย เชฟน้อยของหม่ามี้โอ้โห ทำ cooking cooking นะคะ ตอนนี้เขา cooking อยู่นะคะ โอ้โห cooking เสร็จเอาใส่จานนะคะ โอ้โห กำลังปรุงกับข้าวให้หม่ามี้กิน อ้าว เก็บขึ้น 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 โอ้โห เก่งจังเลย เอาไปเวฟด้วย เอาไปอบเข้าตู้อบแล้ว จะได้สุกเนาะ โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลย เชฟกระทะเหล็ก เชฟผ้าอ้อม เชฟแพมเพิร์สใช่ไหม